สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับอัปเดตฟุตบอลฟุตบอลอัปเดต by การตองอีกเช่นเคยนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้เรามาอัปเดตฟุตบอล ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชียนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เดินทางเข้ามาสู่รอบ แปด ทีมสุดท้ายนะครับ ก็มี สี่ คู่นะครับ ผมจะอัปเดตไปทีละคู่นะครับ เพราะว่าเตะ สอง วันนะครับ วันเสาร์ที่ สิบเอ็ด เตะสองคู่นะครับ ก็คือออสเตรเลียพบกับเติร์กเมนิสถาน แล้วก็อีกคู่ก็อุซเบกิสถานเจ้าภาพพบกับอิรักนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้เรามาอัปเดตคู่แรกกันนะครับ ก็คือออสเตรเลียพบกับเติร์กเมนิสถานนะครับสำหรับคู่นี้นะครับออสเตรเลียนะครับเป็นฝ่ายเอาชนะเติร์กเมนิสถานไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ในนาทีที่ เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า ช่วงท้ายเกมนะออสเตรเลียก็ยิงไม่ได้สักทีนะครับ แฟนคงอึดอัดครับ แต่มาได้ก็ช่วงท้ายๆนะครับ อีก สิบห้า นาทีสุดท้ายก็ได้ประตูไปเป็นประตูจากโอลาซอฟนะครับ ก็โอลาซอฟมันทำ own goal นะครับ หรือการเท่าทำเข้าประตูตัวเองนะครับ โอลาซอฟนะครับทำให้ออสเตรเลียเป็นฝ่ายเอาชนะอุซเบกเอ้ยไม่ใช่โทษทีครับเติร์กเมนิสถานไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับทำให้ออสเตรเลียนี่ผ่านเข้ารอบ สี่ ทีมสุดท้ายหรือรอบรองชนะเลิศนะครับ ไปรอพบผู้ชนะระหว่างซาอุดิอาระเบียกับเวียดนามนะครับ ต่อไปนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องพอให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ